จ้าอาหารยืนตัวแล้วจ้ะพี่น้องนี่ครับผม วันนี้ก็มีตำบักหุ่ง มีชิ้นแห้งมีสมนะครับผม วันนี้จ้าตำ
ตำบักหุ่ง
บักหุ่งจ้ามื้อนี้มีหยังมีหอยนำ บักหุ่งแล้วก็มี เป็นจั่งใดครับผม
แซ่บแซ่บ
แซ่บจ้า
แซ่บหลายพี่น้อง
โอ้
อืม
ยั่ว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 จะยั่วยั่ว ว้าว เราบ่ได้บ่ได้ฮ้อนจะเป็นฮ้อน <laughs> ไปจ้าไปกินกันเลย จ้าอาหารยืนตัวแล้วจ้ะพี่น้องนี่ครับผม วันนี้ก็มีตำบักหุ่ง มีชิ้นแห้งมีสมนะครับผม มาเด้อครับผมมาเด้อกินนำกันเด้อ หลังจาก ทำช่อง YouTube ไม่นานก็หันมาขายออนไลน์จ้า ฝากทุกคนสนับสนุนน้องต้อยคนนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับออเดอร์